วันนี้ 11 มีนานะครับ <coughs> 68 นี่ชุดจันเจ้า <coughs> ทองแสนนะครับ ทองแสนออกมาแล้วนะครับ 10 ตัวนะครับ เสียไป 3 ฟองนะครับ ฟองเข้าตู้ฟักเนาะ ทองแสนสาฟรีคิกนะครับ 10 ตัวครับ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ สีโทนเดียวกันหมดนะครับ จอมทองเหลือง 40,000 ครับ จันเจ้าสาฟรีคิกก็กกพอดีครับ 10 ฟองนะครับ 10 ฟอง จันเจ้า อากาศมันร้อน เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อน <coughs> ให้มันโดนลมครับ <coughs> จันเจ้าสาฟรีคิก <coughs> 10 ฟองครับ <coughs> เดี๋ยวนี้ออกก่อน กกแล้วครับ <coughs> 10 ฟอง ปฏิวัติก็ยังไม่ฟักออกมานะครับ ปฏิวัตินี่ 12 นะครับ คอกนี้ สาฟรีคิก ตะขอเพชร เหลือง 40,000 นะครับ ก็ 10 12 เนาะ 5 12 ครับ 12 มาแล้ว ดุ่บารมีครับ มาแล้วครับ ดุ่บารมี 16 ฟองนะครับ ได้กี่ตัวเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ พร้อมกันเลย ดุ่บารมี ดุ่บารมีเหลือง 40,000 นะครับ 16 จะเหลือกี่ฟองเอ่ย แม่นี้เป็นอีกแม่ที่กกไข่ดีมากนะครับ 16 เหลือ 3 เดี๋ยวผมดูก่อนครับ เสียไหม ยังไม่เป็นน้ำนะครับ มีโอกาสออกอยู่ ฟองนี้ ฟองนี้ก็หนักๆ อยู่นะครับ หนักๆ อยู่ ฟองนี้ เดี๋ยวรอลุ้นครับ รอลุ้น รอลุ้นพรุ่งนี้นะครับ นี่ พวกเลือดนิ่งๆ นี่มันจะจ่ายลูกโทนสีเดียวกันหมดเลยนะครับ เลือดนิ่งๆ เนี่ย ดุ่บารมี ผมใส่กับทองฟรีคิกก็ออกมาสีนี้นะ ใส่กับเหลือง 40,000 ก็ออกโทนดำทองทุกตัวเลยครับ ไม่มีสีขาวสีเหลืองปนเลยนะครับ แม่นี้แม่จ่ายลูกเก่งอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นอีก 3 ฟองนะครับ 16 ก็ฟักออกมา 13 แล้วนะครับ อีก 3 เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ อีก 3 โอเค ประมาณนี้ก่อน